とりあえず人間に取り付いてる、生きてる人間に取り付い
ที่ไม่จำกัดเฉพาะไวรัสอาจมีวิญญาณร้ายสิงอยู่
て、その人の病変を起こそうとしたり、
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่พูดยาก
その人を死に至らしめようとしているもの、
อย่างไรก็ตามการบรรยายวันนี้จะช่วยให้คุณได้รับภูมิคุ้มกันเพื่อต่อต้านอิทธิพลทางจิตวิญญาณที่ครอบงำผู้คน
あるいは免疫系を破壊して、長生きできないよう
จนทำลายระบบภูมิคุ้มกัน
にさせようとするものに
หยุดยั้งผู้คนจากการมีชีวิตอยู่อย่างยาวนาน
対する抵抗力を
และทำให้เกิดความเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต
つけるという目的で今日はお話をしております。ウイルスって言っても小さいですけどね、とても小さいものですけども、
ดังนั้นแล้วมันคืออะไรกันแน่
一応憑依の原理とほとんど同じなんで、
โดยพื้นฐานแล้ว มันเหมือนกับปรากฏการณ์ของการเข้าสิงทางจิตวิญญาณ
これを取る、追い出すのも同じ原理、
ไวรัสมีขนาดเล็กมาก มันมีขนาดเล็กมาก
基本的に働くんですね。
แต่เหมือนกับหลักการเข้าสิง
実はこの感染には恐怖は関係が
ดังนั้นคุณสามารถทำให้มันหายไปได้โดยหลักการเดียวกัน
あるんです。だからウイルスとしてそれが憑依して体に、取り付いて蝕んでいく前にですね、
หลักในการเข้าสิงเป็นดังนี้ ผมใช้คำว่ากลัว
こういう、爆発的に流行っていくものとか、インフルエンザで毎年のインフルエンザもそうだし、
เพราะจริงๆ แล้วการติดเชื้อมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับความกลัว
今コロナウイルスも感染もそうですけども、
ก่อนที่ไวรัสจะเข้ามาและทำให้ร่างกายอ่อนแอลง
そうしたウイルスが移る前に恐怖心も先に
ก่อนหน้านี้จะมีความรู้สึกกลัวต่อการติดเชื้อ
広がっていくんですよ。で、恐怖心っていうのはですね、
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดหรือไวรัสโคโรนาหรือโรคติดเชื้ออื่นๆ
気をつけないといけないものなんですね。だから
ความกลัวจะแพร่กระจายก่อน
恐れてるような人ほど人混みとか
และคุณต้องระวังเพราะความกลัวจะดึงดูดสิ่งที่คุณกลัวเข้ามา
入ったりですね、咳をしてる人とか、クラスに一人、
คนขี้กลัวที่มักจะไปสถานที่ที่มีผู้คนมากมายแล้วเมื่อเห็นคนไอหรือคนที่เรียนชั้นเดียวกันเป็นไข้หวัดใหญ่
インフルエンザの人がいたりとかして、普通の人はまだかかってないうちに誰かもかかるということは
พวกเขาก็คิดว่าคงจะได้รับเชื้อในทันที
よくあります。恐怖心はなぜ起きるかということですが、その恐怖心はですね、地獄にも
ดังนั้นในเรื่องความกลัว
頑固としてある
ความกลัวเป็นแง่มุมที่ชัดเจนของนรก
要素の
วิญญาณร้ายปีศาจและผี
一つですね。ですから、
สามารถเข้าสิงคน
そうしたいわゆる悪霊、悪魔、死霊、
และทำให้พวกเขาป่วยหรือก่อให้เกิดอุบัติเหตุและทำให้เสียชีวิต
こういうものが死なしたりするんでもですね、やっぱり
แต่ทั้งหมดมักจะเริ่มต้นด้วยความกลัว
取っかかりが恐怖心が多いんですね。その人が恐怖心を持つことによって、そこに取っかかりができて入ってくる。ドア開けちゃうって入ってくる。窓開けて入ってくるっていう
เมื่อคุณกลัว
ことは
นั่นก็เป็นการเปิดช่องทางให้พวกนั้นเข้าไป
多いので、ある意味で、
พวกมันสามารถเปิดประตูเข้าไปได้
これと対抗心が
นี่เป็นเรื่องปกติมาก
地獄では恐怖心が
ดังนั้นจริงๆ
たくさんありますが、
แล้วเราต้องต่อสู้กับสิ่งนี้
天上界では恐怖心というのは、
มีความกลัวมากมายในนรกแต่ในสวรรค์แทบไม่มีความกลัวเลย
普通はほとんどありません。みんな伸びやかに神経を伸ばして、生きていられる
ทุกคนในสวรรค์มีชีวิตที่ผ่อนคลายและเบาสบาย
世界ですね。だから、あんまり心配性
ดังนั้นสำหรับวิญญาณชั่วร้ายแล้ว
だったり、あんまりこう悪いことばっかり常に考えるような人、
มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่จะเข้าสิงคนที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลและหวาดกลัว
勉強でも細かい勉強しすぎた人はちょっとそういう傾向も強いので、失敗して、役所仕事できないもんで申しが見えないとか、
ดังนั้นถ้าคุณมีความกังวลหรือคุณคิดถึงสิ่งเลวร้ายมากเกินไป
研究者でも細かい人とかいっぱいいると思うんですが、
หรือคุณเป็นคนประเภทที่ศึกษาลงรายละเอียดมากจนเกินไป
そうした心配性から恐怖心が強い
หรือ
タイプの人は、
กลัวที่จะทำผิดพลาด ทำบางสิ่งพลาดในการประจำ
あちらから見ると憑依しやすい
หรือถ้าคุณเป็นนักวิจัยที่หมกมุ่นกับรายละเอียดมากเกินไป
ところがあるんで、気をつけなければ
คุณต้องระวังตัว
いけないと思います。憑依しにくいのはどういう人かっていうと、オーラが出てるようなタイプの
คนแบบไหนการที่วิญญาณชั่วร้ายมีปัญหาในการเข้าสิง
人ですね。ある程度の、なんて言いますか、悟りを開いた人も
ในแง่ของธรรมก็คือคนประเภทที่มีออร่า
出ますが、悟りに向かって精進している人
มีแสงสีทองซึ่งเกิดขึ้นจากผู้ที่บรรลุธรรมในระดับหนึ่ง
や、世の人々
หรือผู้ที่เพียรพยายามในการบรรลุธรรม
に対してですね、愛を与えていこうとする人、
หรือคนที่ต้องการจะมอบความรักให้กับ
奪う方じゃなくて
ผู้คนในโลก
与える方、
ไม่ใช่เรียกร้องหาความรัก
人々に良かれと思うことをしている
คนที่คิดว่าการมอบความรักเป็นเรื่องที่ดีกว่าการรับ
心の善念を持って生きている人たち
หรือผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความปรารถนาดี
からはですね、自家発電みたいにポッポッと光が出る感じが
คนเหล่านี้เปล่งแสงคล้ายกับการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
するんですけどね。根本は、そういう心の掃除法をまだ知らない方の場合は、
สำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีในการควบคุมความคิด
その地獄にあると思われるものと反対の
นี่หมายความว่า คุณต้องทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นนรก
出していくですね。明るく快活で、積極的で肯定的で、建設的なものの考え方をするようにする。
ดังนั้นขอให้คุณร่าเริง
人に対しても
มีชีวิตชีวา
この暗い面ばっかり見ていったり悪口ばっかり言ってる
เห็นอกเห็นใจผู้อื่นและคิดอย่างสร้างสรรค์
自分というのを知ったら、その反対の考え方ですね。
หากคุณพบว่าตัวเองมองแค่ด้านลบของผู้อื่นและพูดในสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับผู้อื่น
少々あの人にだって少々があるんじゃないかとかですね。先ほどはきついこと言われたけど、
ก็ขอให้ทำตรงกันข้าม
いや、その中には
คุณควรคิดว่าบางทีคนคนนั้นก็มีด้านดีเช่นกัน
汲むべきことがあったかと自分考え改めてちょっとやらなきゃいけないことがあったかなという、
เขาพูดสิ่งที่โหดร้ายกับฉันแต่อาจมีความจริงบางอย่างแฝงอยู่ในนั้น
そういうふうに言われることにも意味が
อาจมีบางสิ่งที่ฉันต้องแก้ไขตนเอง
まあそういうふうに思うことで逆に
บางทีเขาอาจมีความชอบธรรมในการพูดสิ่งนั้นกับฉันก็ได้
打ち込まれた釘みたいに打ち込まれたものもありますけど、
การคิดเช่นนี้จะทำให้เข็มและตะปูแห่งความคิดลบภายในตัวคุณหลุดออกมา
そういうのを抜けていくところがですね。